ปริมาณฝนก็ถือว่าลดลงกว่าปีที่ผ่านมาเพราะว่าปีนี้ไทยจะได้รับอิทธิพลจากเอลนีโญนะคะแล้วจะมีผลแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะดังนั้นทางสำนักงานทรัพยากรน้ำกำชับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะต้องวางแผนบริหารจัดการน้ำเผื่อเอาไว้อย่างน้อยประมาณ2ปีค่ะเพื่อที่ประชาชนจะได้มีน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรขณะเดียวกันรณรงค์ไปยังเกษตรกรด้วยนะคะว่าให้ทำนา1รอบการผลิตค่ะ นายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติลงพื้นที่ไปที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นติดตามความก้าวหน้าผลการศึกษาและแผนบูรณาการเพื่อบรรเทาอุทกภัยภัยแล้งพื้นที่ลุ่มน้ำชีตอนกลางรวมทั้งติดตามความก้าวหน้าการบริหารจัดการน้ำเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยฤดูฝนในปี 2566 และภัยแล้งซึ่งตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและลุ่มน้ำชีก็เตรียมการแล้วนะคะ คุณสุรศรีระบุว่าปัญหาในพื้นที่ลุ่มน้ำชีตอนกลางจากผลการศึกษาพบว่าเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาทั้งด้านอุทกภัยภัยแล้งซ้ำซากและฝนทิ้งช่วงเป็นประจำทุกปีค่ะรวมถึงปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคและปัญหาด้านคุณภาพน้ำด้วยแต่อย่างไรก็ตามพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือดังนั้นก็ต้องเร่งหามาตรการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนนะคะตามแผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำทรัพยากรน้ำ 20 ปี ปีพุทธศักราช 2561 ถึง 2580 แบ่งออกเป็นระยะกลางและระยะยาวงบประมาณ 47,800 ล้านบาทคาดการว่าเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วจะทำให้พื้นที่ลุ่มน้ำชีตอนกลางมีปริมาณน้ำต้นทุนเพิ่มขึ้น 1,250 ล้านลูกบาศก์เมตรมีพื้นที่ชลประทานเพิ่มขึ้น 998,000 ไร่และช่วยลดปริมาณน้ำหลากที่จะไหลลงสู่แม่น้ำชีตอนกลางและตอนล่างได้และเป็นการเติมน้ำให้แหล่งน้ำขนาดเล็กตลอดสองฝั่งลำน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ในช่วงหน้าแล้ง 1,348 แห่งแล้วก็ยังมีระบบบำบัดน้ำเสียชุมชนเพิ่มขึ้นอีก 28 แห่งด้วยนะคะ ท่านเลขาธิการทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ยังเป็นห่วงสถานการณ์เอลนีโญในปีนี้ที่จะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปและคาดว่าจะยาวไปจนถึงปีหน้าทำให้ฝนตกน้อยลงก็อาจจะประสบปัญหาภัยแล้งได้ดังนั้นค่ะจึงให้แต่ละพื้นที่ทำแผนบริหารจัดการน้ำล่วงหน้า2ปีแล้วก็ให้เกษตรกรเพาะปลูกข้าวได้1รอบการผลิตนะคะเนื่องจากจำเป็นจะต้องเก็บน้ำในเขื่อนเอาไว้สำหรับฤดูแล้งถัดไปด้วยตอนนี้ก็เดินหน้ารณรงค์ให้เกษตรกรปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยในบางพื้นที่ค่ะ
ขณะนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในมีปริมาณน้ำที่ค่อนข้างน้อยเลยนะครับ แนวโน้มถ้ามีปริมาณฝนที่จะเข้ามาค่อนข้างน้อยตรงนี้เนี่ยทาง สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ได้มีการที่จะประชุมหารือไปเบื้องต้นนะครับกับหน่วยงานต่างๆในเรื่องของการวางแผนการบริหารจัดการน้ำในปีนี้เนี่ยจะบริหารจัดการน้ำเพียงแค่ปีเดียวไม่ได้ต้องบริหารจัดการน้ำ2 ปีเลยนะครับแล้วก็มีการที่เสนอเข้าในส่วนของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเมื่อ2วันที่ผ่านมาด้วยนะครับในประเด็นนี้ว่าหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะทางกรมชลประทานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับซึ่งดูแลในเรื่องของเขื่อนขนาดใหญ่เหล่านี้เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องบริหารจัดการน้ำอย่างน้อยนะครับ2ปีก็คือบริหารจัดการน้ำให้ไปถึง1พฤศจิกายน 2567 เลยครับโดยหลักการเบื้องต้นก็คือจะต้องใช้ ข้อมูลค่าฝนน้อยนะครับตรงนี้เนี่ยเอามาเป็นเกณฑ์ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ขณะเดียวกันสำหรับจังหวัดขอนแก่นก็เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยฝนในช่วงปี 2566 นะคะไม่ว่าจะเป็นการกำหนดพื้นที่เสี่ยงการตรวจสอบความพร้อมของอาคารควบคุมบังคับน้ำระบบการระบายน้ำการเตรียมความพร้อมแผนป้องกันแผนเผชิญเหตุโดยมีพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยอยู่ในเกณฑ์สูงไม่ว่าจะเป็นจุดพื้นที่เขตเศรษฐกิจเขตเทศบาลเมืองขอนแก่น 47 จุดด้วยกันนะคะแล้วก็ยังมีพื้นที่เสี่ยงโดยรอบจำนวน 8 อำเภอ 23 ตำบลพื้นที่การเกษตรประมาณ 115,000 ไร่